เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดู O2 sensor ตัวนี้ของ Thunder Max เดิมที่ใส่รถพี่ปุ๊ ตัวนี้คือของเดิม O2 เดิมโรงงาน ส่วนอันนี้ก็ O2 เดิมโรงงานทั้ง 3 ตัว ดูกันว่ามีเห็นความแตกต่างไหม ของ Thunder Max รถพี่ปุ๊เนี่ยดำปี๋เลย นี่อันนี้ก็กึ่งดำกึ่งขาว อันนี้ขาวใสสะอาด คืออะไร <coughs> หัวแรกขวามือ อันนี้คือรถที่เผาไหม้หมดจด เผาไหม้ดี ดีกว่า 3 หัว ดีกว่า 2 หัวที่เหลือ อันนี้น้ำมันก็ยังหนาไปหน่อยนึง หนาไปนิดนึง นี่นะ มันก็ยังขาวอยู่ แล้วมันก็ยังมีความดำ เท่ากับว่าน้ำมันจูนมา น้ำมันก็ยังหนาไปหน่อย แต่ส่วนนี้ของพี่ปุ๊ นี่จะเปิดแฟลชให้ดู นี่ดู อันนี้คือการเผาไหม้ที่ดี น้ำมันจะหนาจะบางไม่รู้ แต่การเผาไหม้ที่ดีมันจะไม่ค่อยมีคราบเขม่า ถือว่าเผาไหม้หมดจดและสมบูรณ์แบบ หัวต่อไปมันก็จะเห็นได้ว่ามันทั้งขาวกึ่งขาวกึ่งดำ เพราะว่าน้ำมันมันหนาเกินไป มันจุดระเบิดเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ มันก็ยังมีคราบเขม่าหลงเหลืออยู่ เนื่องจากเกิดจากว่ารถกล่องเดิมโรงงานแล้วเปลี่ยนท่อแต่งเฉยๆไม่ได้จูน ส่วนหัวนี้ หัวเดิม Thunder Max หัวของกล่องแต่ง Thunder Max ซึ่งจะเห็นได้ว่าเขม่าดำปิดปีเลย อันเกิดมาจากว่าอัดน้ำมันหนาเกินไป เลยทำให้จุดระเบิดเผาไหม้ได้ไม่หมดจด มันก็เลยจะเหลือคราบเขม่าทิ้งไว้ ซึ่งจะทำให้น้ำมันหนาเกินไปก็จะทำให้กินน้ำมันมากเกินไปเกินความจำเป็นโดยใช่เหตุ เราก็จะเห็นได้ว่าหัวนี้น้ำมันหนามันก็จะออกมาเป็นเขม่าดำทั้งหัว หัวนี้กึ่งขาวกึ่งดำก็คือน้ำมันยังหนาเกินไป ไฟจุดระเบิดยังจุดได้ไม่หมดดี และส่วนหัวสุดท้ายก็ขาวจั๊วะ ก็คือการที่จุดระเบิดเผาไหม้ดี ส่วนนี้ดูคอท่อ ดูในคอท่อ อันนี้ท่อรถพี่ปุ๊ที่ใส่ Thunder Max ซึ่งจะเห็นได้ว่าโหคราบเขม่าท่อนี่ดำปิดปีเลย ดำมาก ดำมาจากน้ำมันที่มันหนาเกินไป มันก็จะเป็นคราบเขม่าดำๆแบบนี้ เต็มท่อเลย น้ำมันหนาเกินไปเกินความจำเป็น มันก็ไม่มีประโยชน์ เห็น O2 ไหม O2 ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยขาวใสๆเลยเห็นไหมเห็นไหมผิดกันกับเขม่าในท่อเลยถ้าน้ำมันได้ไฟได้ balance จุดน้ำมันฉีดมาพอไฟจุดระเบิดเผาไหม้หมด มันก็จะคราวนี้เราจะมาให้ดูท่อช็อตชุดนี้จุดดู เห็นไหมว่าภายในขาวใส มีเขม่าแต่เป็นเขม่าสีขาว ซึ่งมันจะ บ่งบอกถึงน้ำมันที่ balance น้ำมันไฟ เห็นไหม ขาวใสเลย โอเควัยรุ่น